ความเชื่อความศรัทธาของรังนกกระจาบนะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาแขวนไว้หน้าบ้านเพื่อเรียกร้องหรือดึงดูดวาสนา หรือเสริมสร้างบารมี นะคะ เขาเขาว่ากันว่าใครเอารังนกกระจาบมา ไว้หน้าบ้านแล้ว จะมีความมานะและอดทน ทำรังได้ทำหาทำมาหากินได้อย่างแนบเนียนเหมือนกับนกกระจาบทำรังนะคะ นกกระจาบเป็นสัตว์สงวน เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าได้ออกกฎหมายมา นกกระจาบเป็นเป็นนกเป็นเป็นนกอย่างหนึ่งที่เขาเอาไว้เป็นสัตว์สงวนนะคะ ห้ามขาย ห้ามห้ามทำค้าขายนะคะ นะคะ ผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ บางที เอ่อเราก็ได้รังที่ล้างแล้วนะคะ แล้วความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง อย่าได้ฝืนพรหมลิขิตเด็ดขาดนะคะ ถ้ารังยังไม่ล้าง ห้ามเอามาแขวน หรือว่าห้ามไปเอารังเขามานะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราอะล้างคู่หรือหรือมีคู่อยู่แล้วก็จะได้ล้าง บ้านบ้านครอบครัวแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือความเชื่อนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็อย่างที่พูดนะคะ รังนกกระจาบ ถ้าเราเอามาแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ย จะจะเป็นการเพิ่มวาสนาส่งเสริมส่งบารมีให้ดียิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ่าเราก็ คนเราเนาะ ก็ อยู่ได้ก็ความเชื่อหรือศรัทธานะคะ ความเชื่อศรัทธาของคนเราก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้น รังนกกระจาบนอกจากสวยงามแล้ว ยังเสริมสร้างบารมีและวาสนาให้เราด้วยนะคะ ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนกนกกระจาบนะคะเขาจะสร้างรังไว้ ที่ที่เป็นทุ่งนาที่อากาศบริสุทธิ์นะคะ นกกระจาบเป็นนกตัวเล็กๆนะคะไม่ไม่ไอ้นั่นแต่เวลาเขาทำรังนะคะเขาจะปาณีตมากนะคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ เป็นยังไงบ้างคะชอบคลิปนี้เช่นเคยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายการด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ